Kick.
สวัสดีครับมิตรรักแฟนหมัดมวยนะครับทุกๆท่านนะครับวันนี้นะครับทาง YouTube Nattee Channel นะครับ จะมานำเสนอบรรยากาศตอนเช้านะครับการชั่งน้ำหนักการตรวจร่างกายดูเนื้อตัวของนักมวยในรายการนะครับศึกอภิชาติมวยไทยนะครับวันนี้นะครับณเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับ ก็จะมีการถ่ายทอดทาง Facebook นะครับมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าด้วยนะครับรับชมนะครับติดตามครับ ครับไปดูการชั่งน้ำหนักการเตรียมตัวของนักมวยนะครับการลดน้ำหนักและการตรวจร่างกายกันครับ โจโจ้ศิษย์อาจารย์ต่ายนะครับรับการตรวจร่างกายนะครับจากคุณหมอจิรศักดิ์นะครับ วันนี้ก็จะเจอกับเจ้ายอดเพชรโทนะครับยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับ รับชมได้นะครับทาง Facebook นะครับมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับอยู่ใกล้ๆกันมาที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับติดตามครับนะครับฐานทัพนะครับฐานทัพวออุรชานะครับฐานทัพกำปั้นล้างบาปนะครับ เดินทางมาถึงเวทีรังสิตเรียบร้อยแล้วนะครับมาให้คุณหมอตรวจนะครับนี่ครับ ยอดมวยเด็กล้านวิวนะครับ ฐานทัพวออุรชานะครับกำปั้นล้างบาปนะครับเย็นนี้ครับ ถ่ายทอดสดทาง Facebook นะครับมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับ อยู่ใกล้ๆก็มาที่เวทีมวยรังสิตนะครับ วันนี้สุดยอดมวยเด็ก ทั้งรายการครับวันนี้ฐานทัพก็จะเจอกับเจ้าละพีพัฒน์นะครับอึ่งอุบลนะครับ แอท ที ไอ จี เจ็ดแปดเก้า นะครับ ครับดูร่างกายครับน้องฐานทัพนะครับ นะครับฐานทัพนะครับ ฐานทัพวออุรชานะครับพิกัดหกสิบหกปอนด์นะครับชั่งได้หกสิบหกผ่านครับ
ตีบ่ให้ผมมีเพลง
ครับในมนแคนนะครับ
เอาเนี่ยกับจีจี้วะอ้าวว่าครับจีจี้
มารับการตรวจร่างกายนะครับมวยเด็กนะครับสุดยอดมวยเด็กของวันนี้นะครับมนแคนครับ
หน่อย จะมา เรียกจีจี้จอยบอกขอขอประกบจีจี้หน่อยวันนี้
มนแคนนะครับยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับรับการตรวจร่างกายนะครับจากคุณหมอจิรศักดิ์นะครับสุดยอดมวยเด็กนะครับ วันนี้นะครับวันจันทร์ที่สิบสี่นะครับกันยายนนะครับเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับ
จำยากต้องจำหัวมันครับ
นี่ยอดเพชรโทใช่ไหม ครับยอดเพชรโทนะครับยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับวันนี้จะเจอกับโจโจ้นะครับศิษย์อาจารย์ต่ายนะครับ เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับรับชมได้นะครับทาง Facebook ด้วยนะครับมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับ
ยังตายมาอย่างวะ เหมือนเหมือนจะไปออกล่าเนี่ยเป็นฝูง
นี่ครับยอดเพชรเอกนะครับยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียนนะครับยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับวันนี้ก็จะเจอกับเบนซินนะครับอึ่งอุบลนะครับ
หรือว่ายอดเพชรเอก
แอท ที ไอ จี เจ็ดแปดเก้า นะครับ นี่ครับยอดเพชรเอกนะครับ
บอลครับคลิป
แล้วบอลได้ป่ะ
เขาคลิปหนึ่งบอลแล้วครับอาจารย์
ครับมนแคนนะครับ ชั่งน้ำหนักนะครับ แปดสิบจุดสาม นะครับชั่งได้ แปดสิบจุดห้า ลดจุดสองนะครับนี่นะครับบรรยากาศเช้าๆนะครับสุดยอดมวยเด็กของวันนี้นะครับวันจันทร์ที่ สิบสี่ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับณเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับ เป็นภาพบรรยากาศเช้าๆนะครับของวันนี้นะครับ นี่นะครับเด็กๆก็มาเกินกันนิดหน่อยนะครับกำลังทำการลดน้ำหนักนะครับ ครับมาดูกันครับ นี่ก็ซุ้มอภิชาติมวยไทยนะครับอภิชาติมวยไทยยิมนะครับนำทีมโดยเจ้าฟ้าสีทองนะครับ นี่ครับนี่ก็กำลังนวดเค้นนะครับนักมวยในสังกัดนะครับลดน้ำหนักนะครับ นี่ครับหนูชื่ออะไร อ๋อแบงค์สยามอภิชาติมวยไทยนะครับทั้งทีมเลยนะครับเอ้ยยังไงพลอยพลอยสยามใช่ไหม พลอยอภิชาติพลอยอภิชาติโอ้เยี่ยมไหมน้อง ครับกำลังลดน้ำหนักนะครับ ครับหนูชื่ออะไรลูก ฮะ ครับผมลดเท่าไหร่ครับวันนี้ โอ้ครึ่งเนาะสามปอนด์ฝ่าเนาะสี่ปอนด์สบายสบายเนาะ ต่อยดึกเนาะ นะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ สุดยอดมวยเด็กระดับประเทศนะครับนี่ตัวตัวเล็กครับ ชื่ออะไรลูก
ชาติพยัคฆ์ครับ
ชาติพยัคฆ์ครับครับติดตามนะครับเย็นนี้ครับ นี่ก็คนจัดครับแกงครับแกงนวมินทร์นะครับคนจัดนะครับ ครับเดินไปดูเรื่อยๆนะครับเดินไปดูเรื่อยๆครับบรรยากาศเช้าๆครับของศุกร์นะครับวันจันทร์ที่สิบสี่นะครับ สิบสี่กันยายนนะครับวันนี้นะครับ ศึกอภิชาติมวยไทยนะครับ ศึกอภิชาติมวยไทยนะครับ มาแล้วครับฐานทัพครับกำปั้นล้างบาปมาแล้วครับคุณพ่อพามาแล้วครับสวัสดีโลกสวัสดีมาแล้วครับนี่ครับ สวัสดีแฟนคลับหน่อย
สวัสดีครับ
ครับผมป้าเดี๋ยวไปตอบน้ำหนักไปให้หมอตรวจก่อนนะ นี่ครับนี่ครับฐานทัพครับ ครับไปดูข้างในครับไปดูข้างในครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆสวัสดีครับพี่ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับนี่ครับเจ้าฉลามชนผ่านแล้วครับโดบแล้วครับ มาครับนำทีมโดยพี่ก้องนะครับ ก้องธรณีนะครับ แล้วก็เจ้าตุ๊กตาทองนะครับสวัสดีครับ ฉลามชนนะครับติดตามนะครับ วันนี้ครับ ดูนะครับอันนี้คู่ นี่ครับเจ้าตัวเล็กเมื่อกี้นี้นะครับชาติพยัคฆ์นะครับ
ชกฝีมือมากกว่า น้องชายถนัดฝั่งไหนครับซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
น้ำหนักปล่อยๆเนี่ย ก่อนที่เราจะคุม ก่อนที่เราจะซ้อมมวยประมาณเท่าไหร่
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้ากิโลกรัม ส่วนยอดเพชรเอกก่อนคุมกี่กิโลกรัม
ยี่สิบเก้า
โอ้ยเท่ากันเป๊ะเลย แต่เราจะตัวเล็กกว่าหน่อยนะ ดูตัวเล็กกว่ายอดเพชรเอกเล็กกว่า เรามีอะไรอยากจะฝากบอกเขาไหมเขาบอกว่าระวังหมัดให้ดี
ระวังแข้งด้วยครับ
เออ ระวัง พูด พูดไม่น่ากลัวเลยอ่ะ
นี่นะครับ น้องออสนะครับน้องออสกำลังสัมภาษณ์นะครับ
พูดขู่เขาหน่อยสิพูดก็หวานเชียว ระวังแข้งผมดีนะ
เจ้ายอดเพชรเอกนะครับ
อ่า สู้เต็มที่สนุกนะ อ่า น้องชายคนจากจังหวัดอะไรครับ
ครับ
ปีนี้
เจ้ายอดเพชรโทนะครับ ใส่รองเท้ากำลังจะวิ่งลดน้ำหนักนะครับ
ยอดเพชรเอกปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ สิบเอ็ด
ซุ้มยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับ
เราได้เปรียบหลายอย่างเลยนะ อายุก็ได้เปรียบส่วนสูงก็ได้เปรียบ สถิติก็ได้เปรียบนะ เพราะชนะมาสี่แล้วใช่ไหม
ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับบรรยากาศเช้าๆนะครับ
รองเท้าผ้าใบ
สตาร์เนชั่นนะครับสวัสดีโลก ครับลดน้ำหนักนะครับ นี่ก็เจ้าแบงค์ทองนะครับสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับทำใส่ชุดลดน้ำหนักนะครับ
ตัวมาลูก
สวัสดีจ้า <laughs> ครับบรรยากาศเช้าๆนะครับ เด็กๆนะครับมาเกินกันนิดๆหน่อยๆนะครับ โลครึ่งโลนะครับ นี่พี่วีครับสิทธิ์เจริญทรัพย์ครับพี่ดาราภูทรครับ วันนี้มาเป็นสักขีพยานนะครับมวยชิงแชมป์ด้วยครับภาคกลางนะครับ คุณหมอจิรศักดิ์นะครับ
เขาทางอยู่ที่คอน่ะ
นี่ก็กำลังรีดรีดน้ำหนักนะครับรีดเหงื่อออกนะครับ
จำชื่อผู้ชกได้ไหม
จำได้
ชื่ออะไรครับ ผู้ชกที่เราชนะมาล่าสุด
อ่าลิงลมครับ
ลิงลม โอ้วันนั้นเราเดินต่อยเดินเตะเดินต่อย ได้เงินรางวัลพิเศษด้วยนี่
ใช่
วันนั้นได้เท่าไหร่
ประมาณเจ็ดพัน
เจ็ดพันใช่ไหมเพราะว่าเขาเห็นว่าดุเดือดมากเลย น้ำหนักวันนั้นกับวันนี้เราชกน้ำหนักเดียวกันไหม
ไม่ครับ
แล้ววันนี้ใหญ่กว่าหรือเล็กกว่า
เล็กกว่า
เล็กกว่า บีบเรานิดนึงเหรอ
ครับ
ลดเท่าไหร่วันนี้
วันนี้ผม
นะ
คิดว่า
ไม่ชอบ
ครับน้องออสนะครับน้องออส
อ่าสบายสบาย
เคโอ กำลังสัมภาษณ์น้องฐานทัพ
คุมน้ำหนัก
อ๋อคุมเมาไม่ได้ว่า
นะครับ กับเจ้าละพีพัฒน์นะครับ
กระเพาะอะไรมากนะ
ครับ
แล้ววันนี้คู่ชกเนี่ยโอ้ยาวมากเลยน้องฐานทัพเคยดูเขาชกไหมเนี่ย
ถ่ายทอดนะครับวันนี้นะครับเฟซบุ๊ก นะครับ มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับติดตามครับละพีพัฒน์ชั่งน้ำหนักพิกัดหกสิบหกปอนด์ชั่งได้หกสิบหกผ่านยอดขุนศึกชั่งน้ำหนัก
ไม่ ไม่เคยเห็นเลยนะ
กัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าชั่งได้หนึ่งร้อยสามสิบห้าผ่าน หนึ่งอำนาจพิกัด แปดสิบห้าจุดแปด ชั่งได้ แปดสิบห้าจุดแปด ผ่าน ยอดเพชรโทนะครับบุมเด็กเซียนนะครับพิกัด ห้าสิบหกจุดหนึ่ง นะครับ
ลดจุดสาม
ลดจุดสามนะครับ ครับคู่มวยในรายการนะครับสิริชัยนะครับศิษย์สารวัตรแกะนะครับขึ้นชั่งน้ำหนักครับ
ทดสอบนัก
พิกัดเจ็ดสิบเจ็ดปอนด์นะครับ ชั่งได้ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ด ลดจุดเจ็ดครับเอกนะครับยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับขึ้นชั่งน้ำหนักครับพิกัด ห้าสิบเก้าจุดสี่ ครับขึ้นน้อง
จุดสี่ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าจุดสี่ นะครับชั่งได้ หกสิบจุดหนึ่ง นะครับลดน้ำหนักครับ
ปอนด์อันนี้ปลาเกียวครับพิกัด
ปาเกียวนะครับปาเกียวบูมเด็กเซียนยูฟ่าเด็กเซียนนะครับขึ้นชั่งน้ำหนักนะครับพิกัด สี่สิบแปดจุดสี่ ชั่งได้ สี่สิบแปดจุดแปด ลดจุดสี่ครับ
จุดสี่
นะครับ
พิกัดเจ็ดสิบ
มวยเด็กนะครับเพชรลุงไฟนะครับยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับพิกัด เจ็ดสิบห้าจุดเก้า นะครับชั่งได้ เจ็ดสิบห้าจุดหก ผ่านครับ
วันนี้เป็นครับผู้ชก
ครับเบนซินนะครับตึงอุบลนะครับ แอท ที ไอ จี เจ็ดแปดเก้า นะครับชั่งน้ำหนักครับพิกัด ห้าสิบเก้าจุดสี่ นะครับ ชั่งได้ ห้าสิบเก้าจุดสาม ผ่านครับ ยอดอาวุธนะครับสอเกียรติเจริญสิรินะครับขึ้นชั่งน้ำหนักครับ พิกัด แปดสิบจุดสาม นะครับชั่งได้ เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่ง ผ่านครับ เกินร้อยสอพวงทองนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ ชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกผ่านครับ ฉลามชนสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับพิกัดแปดสิบแปดนะครับชั่งได้แปดสิบแปดพอดีครับ ขุนไก่นะครับขุนไก่นะครับบูรพาสตาร์เนชั่นนะครับ พิกัดเจ็ดสิบเจ็ดนะครับชั่งได้ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้า นะครับลดจุดเก้าครับ นะครับขุนไก่นะครับบูรพาสตาร์เนชั่นนะครับมาให้รับมารับการตรวจร่างกายจากคุณหมอจิรศักดิ์นะครับสุดยอดมวยเด็กของวันนี้นะครับสิบสี่กันยายนนะครับเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับ นี่ครับดูกล้ามท้องนะครับเป็นคู่ชิงแชมป์ด้วยนะครับชิงแชมป์ด้วยนะครับพิกัดเจ็ดสิบเจ็ดปอนด์นะครับ
ไอ้แบงค์มันช่างเลยนะ
ติดตามนะครับเย็นนี้ครับถ่ายทอดด้วยนะครับทาง Facebook นะครับมวยเด็กเจ็ดแปดเก้านะครับโอ้นี่นะครับชั่งน้ำหนักพิกัดหนึ่งร้อยสองชั่งได้ หนึ่งร้อยสามจุดแปด โจโจ้ศิษย์อาจารย์ต่ายชั่งน้ำหนัก พิกัด ห้าสิบหกจุดหนึ่ง นะครับ ผ่านครับ โดนัทนะครับโดนัทเสน่ห์ลักษณะทัวร์นะครับพิกัดเจ็ดสิบเจ็ดชั่งได้เจ็ดสิบเจ็ดผ่านครับ ก็ผ่านการชั่งน้ำหนักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับศึกอภิชาติมวยไทยนะครับวันจันทร์ที่สิบสี่กันยายนพศสองพั ห้าร้อยหกสิบสาม นะครับณเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับครับนี่คือคู่มวยในรายการนะครับแต่ผมจะเรียงคู่ให้นะครับก็จะแบ่งเป็นสองช่วงนะครับช่วงถ่ายทอดนะครับมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับทาง Facebook นะครับถ่ายทอดคู่แรกนะครับก็จะเป็นน้องฐานทัพนะครับฐานทัพนะครับกำปั้นล้างบาปวออุรชานะครับวันนี้จะเจอกับระพีพัฒน์นะครับอึ่งอุบลนะครับ แอท ที ไอ จี เจ็ดแปดเก้า นะครับพิกัดหกสิบหกปอนด์นะครับทั้งคู่ก็ผ่านการชั่งน้ำหนักเป็นที่เรียบร้อยนะครับคู่ที่สองของรายการในการถ่ายทอดนะครับ Facebook นะครับมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับก็คือยอดเพชรโทยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับจะเจอกับเจ้าโจโจ้นะครับศิษย์อาจารย์ต่ายนะครับพิกัด ห้าสิบหกจุดหนึ่ง นะครับผ่านการชั่งน้ำหนักเป็นที่เรียบร้อยทั้งคู่นะครับครับคู่ที่สามนะครับในการถ่ายทอดนะครับก็คือเจ้ามุนแคนนะครับยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับวันนี้ก็จะเจอกับเจ้ายอดอาวุธนะครับยอดอาวุธสอเกียรติเจริญสิรินะครับ พิกัด แปดสิบจุดสาม นะครับก็ผ่านการชั่งน้ำหนักทั้งคู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคู่ที่สี่แห่งการถ่ายทอดนะครับก็คือเพชรลุงไฟนะครับยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับจะเจอกับพลอยอภิชาตินะครับอภิชาติมวยไทยยิมนะครับพิกัด เจ็ดสิบห้าจุดเก้า นะครับก็ผ่านการชั่งน้ำหนักแล้วนะครับทั้งคู่ครับครับคู่ที่ห้าของการถ่ายทอดนะครับก็คือเจ้าฉลามชนนะครับวันนี้จะชิงแชมป์นะครับชมรมมวยสยามภาคกลางนะครับพิกัด แปดสิบแปด ปอนด์นะครับกับคิวทองครับนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับ คู่ถ่ายทอดคู่ที่หกนะครับสิริชัยนะครับ สิริชัยศิษย์สารวัตรแกะนะครับวันนี้ก็จะชิงแชมป์นะครับชมรมมวยสยามภาคกลางนะครับเจ็ดสิบเจ็ดปอนด์นะครับเจอกับขุนไกรนะครับบูรพาสตาร์เนชั่นพิกัดเจ็ดสิบเจ็ดปอนด์ก็ผ่านการชั่งน้ำหนักเป็นที่เรียบร้อยทั้งคู่ครับคู่เอกของการถ่ายทอด Facebook มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับยอดเพชรเอกยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับวันนี้จะเจอกับเบนซินนะครับอึ่งอุบล แอท ที ไอ จี เจ็ดแปดเก้า นะครับพิกัด ห้าสิบเก้าจุดสี่ นะครับก็ผ่านการชั่งน้ำหนักเป็นที่เรียบร้อยทั้งคู่ครับครับส่วนคู่ที่ต่อเนื่องนะครับหลังจากการถ่ายทอดนะครับก็มาไล่เลยนะครับก็จะเป็นเจ้าหนึ่งอำนาจนะครับหนุมานเจอกับเจ้าหนุมานนะครับแล้วก็จะเป็นเจ้าปาเกียวนะครับปาเกียวเจอกับชาติพยัคฆ์นะครับโดนัทนะครับโดนัทเจอกับต่อศักดิ์นะครับ ครับแล้วก็จะมีเจ้านิ่มนวลนะครับเจ้านิ่มนวลกับเจ้าขุนศึกที่เปิดหัวเลยนะครับหัวเป็นคู่แรกเลยนะครับก่อนถ่ายทอด Facebook นะครับ ครับแล้วก็มาเจ้าแบงค์ทองกับโทนี่นะครับ แล้วก็จะมาเจ้าเกินร้อยกับเจ้าแบงค์สยามนะครับแล้วก็ปิดท้ายรายการด้วยยอดกุมารกับยอดขุนศึกนะครับนี่คือคู่มวยในรายการนะครับนี่คือคู่มวยในรายการนะครับทั้งหมดนะครับของศึกอภิชาติมวยไทยนะครับวันจันทร์ที่สิบสี่กันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับก็ฝากแฟนหมัดมวยนะครับติดตามนะครับมารับชมที่เวทีนะครับหรือถ้าอยู่ต่างจังหวัดมาไม่ได้ก็เปิด Facebook นะครับมวยเด็ดเจ็ดนะครับรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby.